วัยรุ่นอะเนาะเราก็จะมีเป็นปัญหาชีวิตเข้ามารุมเร้าจนทำให้เกิดอาการที่แบบว่านอนไม่หลับเครียดค่ะท้อค่ะ เวลามาทำงานตอนเช้านะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มี energy เลยอะค่ะ แล้วก็ไม่มีแรงในการทำงาน อาการหลักๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเยอะนะคะ แล้วก็เครียดหนักมาก มันก็จะคิดมากจนเรานอนไม่หลับ วัยรุ่นอะเนาะเราก็จะมีเป็นปัญหาชีวิตเข้ามารุมเร้าจนทำให้เกิดอาการที่แบบว่านอนไม่หลับ มีเรื่องเครียดเรื่องเพื่อนเรื่องที่ทำงานส่วนตัวแล้วอะค่ะ เป็นคนที่แบบว่านอนหลับแล้วจะรู้สึกว่านอนหลับไม่สนิท แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าอะค่ะ ก็จะรู้สึกไม่ได้สดชื่นอะไรเลยทำงานก็จะแบบว่าไม่ไหวไม่มีแรงเหนื่อยง่ายด้วย เคยมีเป็นทานที่แบบว่าพวกชาคาโมไมล์เพื่อให้แบบว่านอนหลับสบายตอนกลางคืนก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยค่ะเพราะมันก็ไม่ได้ทำให้เรานอนหลับสบาย เราก็ยังมีเรื่องเครียดอยู่ข้างในอยู่ดีอะค่ะ ทาน NRD ไปแล้ว 1 เดือนก่อนนอน 2 เม็ดใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงในการนอน ไม่ได้หลับยากเหมือนแต่ก่อนแล้วที่ว่าใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงอะทานแล้วตื่นมาตอนเช้าจะรู้สึกว่ามันร่างกายมันสดใส มันรู้สึกสดชื่น เริ่มเห็นผลช่วงหลังจาก 1 สัปดาห์ไปอะค่ะ แต่ว่าอาการที่แบบว่าตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นนะคะก็เริ่มสักประมาณวันที่ 3 ที่ 4 ข้อดีเลยนะคะที่รู้สึกกับ NRD แล้วอะคือเหมือนมันเป็นตัวช่วยในการปรับเวลาการนอนของเราช่วยทำให้แบบว่าเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วมันก็นอนหลับไปได้เอง ตื่นมาแล้วสดชื่น กระปรี้กระเปร่าแล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตได้โอเคมากขึ้นนะคะ